ทุกคนรู้ไหมว่าเราควรมีประกันโรคร้ายแรง ตัวอย่างเช่น มะเร็งโรคหัวใจ เกิดอุบัติเหตุไม่เสียชีวิต และเกิดทุพพลภาพนะครับ วันนี้ผมจะมาดูราคาเบี้ยประกันของผู้ชายอายุ สามสิบห้า ปี ร่างกายแข็งแรงต้องการเทอมหนึ่งล้านเหรียญอยู่ที่ราคาเท่าไหร่ มาดูกันครับ ถ้าเราอยากจะนะครับได้ประกัน หนึ่ง ล้านเหรียญเทอมก็คือว่าการที่เราจ่าย สิบ ปีจะอยู่ที่เดือนละ ยี่สิบเจ็ด เหรียญ เจ็ดสิบสอง เซนต์ถ้าเราจ่าย สิบห้า ปีคือ สามสิบแปด เหรียญ ยี่สิบแปด เซนต์ยี่สิบ ปีก็คือ สี่สิบสอง เหรียญ หกสิบแปด เซนต์และ สามสิบ ปี อยู่ที่ แปดสิบห้า เหรียญ แปดสิบ เซนต์และ ART คือ annual renew term ก็คือนะครับจะเริ่มต้นที่ราคาเบี้ยต่ำและจะสูงขึ้นไปเรื่อยตามอายุและสุขภาพ ฉะนั้นลักษณะของเทอมคือถ้าลูกค้าต้องการตัวอย่าง ลูกค้าต้องการ ยี่สิบ ปี ก็คือเขาต้องจ่ายในราคา สี่สิบสองเหรียญหกสิบแปด เซนต์เป็นเวลา ยี่สิบ ปี ถ้าหลังจากนั้นไม่เกิดอะไรขึ้นหมดสัญญาประกันชีวิตไม่คุ้มครอง วันนี้นะครับสำหรับคนนะครับ ที่สนใจที่อยากจะได้ประกันคุ้มครองโรคร้ายแรงผมแนะนำครับ เทอมเหมาะสมสำหรับคนที่ยังไม่มีเงินอ่าที่อยากจะจ่ายเป็นแบบเงินเก็บนะครับสนใจติดต่อผมได้นะครับ Eddie พงษ์ทวีชนะ ผมอยู่ที่แอตแลนตาจอร์เจียสหรัฐอเมริกา สวัสดีครับ